สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภา ชาแนลนะครับ วันนี้เราก็จะอยู่กันแบบมืดๆนะครับ อยู่กันแบบมืดๆนะครับนี่ไม่ใช่กระสือนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ คุณพ่อท่านเปิดแสงครับเปิด โทรศัพท์มันก็จะเป็นภาพแบบนี้แหละครับ อ่า ก็จะเห็นแต่หัวนะครับ แต่ก็จะผิดว่าผมทำคลิป หนังผีไม่ใช่นะครับ ต้องปิดไฟครับเพราะว่าแมงเม่านะครับฝนตกเมื่อตอน ตอนให้ออกพอดีครับ ตอนให้ออกพอดีมองไปข้างหน้าเนี่ยในโทรศัพท์อาจจะไม่ชัดนะครับแมงเม่าตัวเล็กๆนะครับเต็มเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ ก็เลยเข้ามาปิดไฟนะครับพี่ปูเข้ามาปิดไฟเมื่อกี้ อ่านี่ฝนก็จะตกซ้ำลงมาอีกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีลมมาแล้วนะครับ อ่าสังเกตดูใบไม้ครับ แมงเม่าตัวเล็กๆบินว่อน ตัวเล็กๆบินว่อนเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ปิดไม่ได้ครับถ้าไม่ปิดนี่มุดเข้ามาในห้องเลยนะครับ ที่ไหนมีแสงมันก็จะมานะครับ เพราะว่าแมงเม่ามาเล่นไฟ นี่วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้จะเป็นการยืดเส้นนะครับ ให้ผู้ป่วยได้ยืดเส้นกันสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะประคบน้ำแข็งนะครับแต่ว่า แมงเม่าครับ เข้ามา <laughs> แมงเม่าเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ ก็เลยหยุดซะก่อนนะครับอ่า อาจจะอีก สักพักนะครับ ให้แมงเม่ามันหายไปก่อนนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเข้าหน้าฝนก็บอกว่า อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับฝนจะตก ฝนจะตกนะครับก็ เป็นการดีนะครับจะได้ทำไรทำนากันนะครับ อ่าจะได้ทำไรทำนากันชาวนาก็จะ ได้ลงมือทำนานะครับได้ลงมือหว่านข้าวอ่านะครับข้างนอกก็เริ่มปิดแล้วครับไม่ไหวครับ ลงไปมืดแล้วนะครับนี่ ไม่ไหวเหมือนกันครับมาเยอะครับ มาเยอะครับมืดสนิทเลยทีนี้ครับ เห็นแต่แสงนะครับนี่ นี่ นอนเล่นโทรศัพท์กันนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเงียบกริบนะครับ อ่าอยู่แบบเงียบๆครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเปิดร้านตามปกตินะครับผม เปิดร้านปกติ วันนี้ก็ เป็นวันหยุดก็อยู่แบบเงียบๆนะครับอยู่แบบเงียบๆอยู่แบบเงียบๆแต่ว่า ก็ยังเหมือนเดิมครับยังบางคนน้ำแข็งยังยืดเส้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าก็ยังปฏิบัติตัวเหมือนเดิม แล้วก็เปิดเพจเหมือนเดิมนะครับ เปิดเพจเหมือนเดิมอ่าก็ทักกันเข้ามา หลาย หลายๆคนนะครับที่ทักเข้ามาเป็นจุดโน้นจุดนี้ครับก็อธิบายให้ฟังครับก็รับเข้ามานะครับไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ บางคนก็ confirm บางคนก็บอกว่า ปรึกษาลูกปรึกษาครอบครัวก่อนนะครับก็เป็นการดีนะครับปรึกษากันก่อนนะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันก็ อ่ะก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ปรึกษากันเป็นการดีอย่างที่ผมได้บอกหลายคลิปอ่ะเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับต้องเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าคุณหมอก็อธิบายให้ฟังแล้วในเพจก็ แจ้งไปแล้วว่าต้องจ่ายยังไงอ่ามาพักที่นี่จ่ายยังไงไปกลับจ่ายยังไงนะครับ ถ้าโทรเข้ามาในโทรศัพท์ก็ คนคัดเคสนะครับอ่าเขาก็จะบอกอ่ารักษายังไงอ่ารักษายังไง ไปกับรัก ค่ารักษาเท่าไหร่นอนที่นี่ค่ารักษาเท่าไหร่เขาก็จะบอก อ่าก็บอกกันให้เข้าใจครับเป็นการดีที่สุดนะครับจะได้ไม่มาเถียงกันอยู่ที่นี่ครับมันเคยมีประวัตินะครับ อ่ามันเคยมีประวัติอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟัง คือ บางบางบางเคสนะครับอ่าเมียเนี่ยไม่พูดให้ผัวฟังว่าค่าใช้จ่ายวันแรกเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็มีบางกรณีเนี่ยนะครับ ที่พาคุณแม่มาอ่าคุณแม่อยากรักษาแต่ว่าลูกเนี่ยไม่รู้ค่าใช้จ่าย เนื่องจากว่าคุณแม่นี่ไม่บอกคุณลูกอ่า ก็เป็นนั้นว่าสรุปแล้วไม่ได้รักษากันทั้งสองคนนี่ นี่ผมต้องบอกว่าให้บอกกันให้รู้เรื่องนะครับพูดกันให้เข้าใจ แม้กระทั่งญาติ อ่าญาติที่เดินทางมาด้วยก็ต้องบอกกันนะครับ อ่าไม่ใช่มายืนเถียงกันอยู่ที่นี่ครับก็ฝากไว้ครับ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเปิดร้านตามปกตินะครับตั้งแต่สองโมงเช้าเป็นต้นไปแต่ไม่รู้ว่าจะมีการเปิดเพจด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับต้องมารอลุ้นกัน ถ้าไม่ได้เปิดเพจพรุ่งนี้ก็คงจะได้ลุยคลิปเต็มที่นะครับ ก็จะ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะแข็งแรงขนาดนั้นถึงที่จะ ยืนแบบ ทำคลิปได้ทั้งวันครับมันต้องมีเวลาพักผ่อนบ้างนะครับคุณหมอบอกว่า ต้องหาเวลาพักผ่อนนะครับหนึ่งวันเนี่ยต้องได้นอนหนึ่งชั่วโมงนะครับอย่างน้อยครับ อย่างน้อยนะครับชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงต้องมีต้องให้ได้พักผ่อนครับเพราะว่าถ้าถ้าฝืนเนี่ยมันจะเป็นการบั่นทอนตัวเองนะครับ อ่า ถ้าเหนื่อยถ้าเหนื่อยนี่ต้องพักผ่อนครับ ผมเคยนะครับผมเคยนะครับ ผมฝืนอยู่สามวันครับเกือบน็อกครับ วิวไปเลยนะครับเดินนี่เหมือนจะล้มเลยนะครับเพราะว่า เป็นการแบบง่วงแล้วพยายามฝืนตัวเองหาโน่นหานี่ทำแล้วมันเหนื่อย เอาไปเอามาร่างกายมันจะรับไม่ไหวนะครับ คุณหมอก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องพักผ่อน ถึงเวลาพักต้องพักนะครับ ก็ พรุ่งนี้นะครับ ท่านที่จะมานะครับจะเดินทางเข้ามานะครับผม แนะนำมาที่ ธนาคารกรุงไทยอันดับแรกเลยนะครับ หรือว่ามาที่สถานีรถไฟอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ธนาคารกรุงไทยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่บอกเส้นทางให้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ร้านก็จะเปิดสองโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ถึงสี่โมงเย็นเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจทางด้านเรามาเป็นตลอดนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับ ถึงยอดวิวจะไม่เยอะนะครับ ยอดวิวจะไม่เยอะ คลิปจะไม่ดังนะครับ แต่ก็ ดีใจนะครับที่ได้ทำนะ ดีใจที่ได้ทำที่ได้ บอกนะครับ บอกให้รู้ว่ายังมีสถานที่ดีๆยังมีหมอที่มีฝีมืออยู่ที่นี่ครับอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานี่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผมนอนหลับฝันดีนะครับสำหรับความวันนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ